สวัสดีครับพบกับช่อง เทียนออนทัวร์นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว สร้อยข้อมือแม่เหล็กนะครับสั่งจาก Lazada นะครับ มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับจะ ตามปกหรือเปล่านะครับ มาแกะกันเลยนะครับ เป็นสร้อยข้อมือแม่เหล็กนะครับ บำบัด แขน บำบัด พูดผิดพูดถูก บำบัดกล้ามเนื้อนะครับ นี่ครับ สวยอยู่นะครับตรงตามปกนะครับที่สั่งไป แล้วก็จะมีอีกคำสั่งหนึ่งครับคำสั่งตัวนี้ที่หายไปนะครับมันจะมีส่ง มาอีกชิ้นหนึ่งครับสงสัยต้องได้ยกเลิกนะครับ เพราะว่าคำสั่งซื้อมันซ้ำกันนะครับ มีอะไรมากมายนี่ครับ แกะเลยครับ ใส่ได้หรือเปล่า ใส่ยังไงนะครับ ไม่เคยใส่นะครับ เดี๋ยว